สวัสดีครับเอ็มครับ โอเคครับ เรียนกันต่อครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการแยกแยะและจดจำสภาวะครับ มันจะเหมือนกับสติตั้งมั่น สติวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็สติระลึกใช่ไหมครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ หลายๆท่านอ่ะอาจจะฝึกมาพักใหญ่ละ พักใหญ่ละ แต่บางทีเนี่ยอาจจะงงงๆเคอะเคอะเขินเขินหรืออาจจะส่งการบ้านให้พี่เลี้ยงก็ตามนะครับ ทีนี้ครับ วิธีนะครับ วิธีที่เราจะทำให้ตัวเราพัฒนาขึ้นนะครับ ก็คือการวิเคราะห์และจดจำสภาวะ ทำยังไงครับ หลังจากที่เราฝึกสมาธิ หลังจากที่เราฝึกสมาธินะครับ หรือระหว่างฝึกสมาธิ เอาดีๆนะครับ หลังจากที่เราฝึกหรือระหว่างฝึกสมาธินะครับ ถ้าเราจับลมไป หรือเราคำบริกรรมไป เรากสิณเงี้ยครับ ถ้าเอาเฉพาะสมถะก่อนนะ ถ้าผู้ฝึกฌานเขาจะเป็นอารมณ์กุศลอยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะครับ เฉพาะสมถะนะครับ พอพอท่านที่ฝึกสมถะนะครับ ถ้าเราจับลมไปเรื่อยๆแล้วมันมีความรู้สึกติดบวก ความรู้สึกติดบวกครับ สงบ เบา โล่ง โปร่ง สบาย โอ้ มันรู้สึกดี มันรู้สึกฟิน มันรู้สึกเหมือนปลดเปลื้องจากพันธนาการ มันรู้สึกแบบ โอ้ยเย็นสบาย มันรู้สึกแบบติดบวกครับ เพื่อนๆจะเข้าใจแล้วครับว่าความรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกดี ความรู้สึกดีแบบไหนก็ตามครับ ความรู้สึกที่ผมรวบ ผมจะพูดรวมๆว่าเป็นความรู้สึกติดบวก ก็คือถ้าเป็นความรู้สึกติดบวกเมื่อไหร่เนี่ย เราสำรวจตัวเองครับ สำรวจใจว่าตอนนั้นนะครับ เรารู้สึกยังไง ระหว่างฝึกเรารู้สึกยังไง รู้สึกดีหรือเปล่า หรือไม่ดีหรือเปล่า สำรวจใจตัวเองไปเรื่อยๆครับ รู้สึกไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกติดบวก เราจะรู้ว่า โอ้ย นี่รู้สึกดีจังเลย อันไหนรู้สึกไม่ดี รู้สึกแบบอึดอัดอะไรเงี้ย มันก็จะมีใช่ไหมครับ แยกแยะครับ ความรู้สึกติดบวก ที่ความรู้สึกดี ส่วนความรู้สึกติดลบ ก็ง่ายๆเลยครับ เรานั่งไปแล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะ อืม รู้สึกว่ามันไม่ work โอ้ย ไม่เป็นสมาธิ นู่นนี่นี่นั่น เนี่ยครับ ให้เราแยกแยะนะครับ ความรู้สึกติดบวก แล้วก็ติดลบ แยกแยะให้ได้นะครับ แยกแยะให้ได้ โดย โดย โดยการสำรวจที่ความรู้สึกตัวเอง ไม่ได้ไม่ต้องถามความรู้สึกตัวเองนะครับ ว่าเฮ้ยรู้สึกไงวะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ให้เรารู้สึกครับ ใช้ความรู้สึกรู้สึกเลยครับ ว่าเรารู้สึก ติดบวกหรือติดลบ นะครับ ทีนี้ พอเราแยกแยะความรู้สึกได้ละ ติดบวกกับติดลบเราทำไงต่อครับ เราจดจำครับ เราจดจำสภาวะติดบวก และสภาวะติดลบไว้ อันไหนที่ถ้าเราจดจำได้ใช่ไหมครับ สติตั้งมั่นใช่ไหมสติวิเคราะห์แยกแยะพอเราแยกแยะได้แล้วนะ ก็สติระลึก ก็คือเราก็จดจำเราก็ระลึกครับ จดจำเราก็จดจำสภาวะที่มันติดบวกไป เราก็จดจำสภาวะที่มันติดลบ จากนั้นครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ เวลาเรานั่ง รอบใหม่ครับ ความรู้สึก ถ้าเราเจอความรู้สึกติดบวกนั้นอีกครับ ให้เราเกาะครับ ให้เรารู้สึกไปเรื่อยๆ อ๋อไอ้ความถ้าเราแล้วแล้วแล้วถ้าเราจำความรู้สึกติดบวกนั้นได้ครับ เรานั่งรอบใหม่เนี่ย เราสามารถระลึก หรือรู้สึกความรู้สึกติดบวกนั้นขึ้นมาได้เลยนะครับ อ๋อ วันนี้นั่งได้ดีรู้สึกแบบนี้นี่เอง อ๋อ เดี๋ยวคราวหน้าต้องเอาแบบนี้แหละ รู้สึกดีจังเลย ชอบจังเลย มันจะมีจะมีเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็มีแบบเจอเจออย่างนี้นะครับ โห วันนี้นั่งแบบนิ่งมากเลย ดีมากเลย รู้สึกดีเลยแบบสงบ สุดยอดไปเลยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับ พอเราแยกแยะแล้วจำเสร็จปุ๊บเนี่ย เออ เราก็ครอบหน้าเราเอาแบบนี้แหละ เออ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ นั่งให้ได้แบบนี้ อืม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ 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 อย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่อะ กลับกันนะครับ มาดูด้านความรู้สึกติดลบบ้าง ส่วนใหญ่จิตมันจะชอบวิ่งเข้าหาความรู้สึกติดลบนะเพราะอะไรครับ มันซาดิส จิตมันซาดิสครับ มันอยาก พอมัน ติดลบ พอมันรู้สึกไหลไปกับกระแสกิเลสของโลกหรืออกุศลต่างๆเนี่ย พอมันรู้สึกติดลบครับ มันชอบไหลไป มันชอบไหลไป เราเนี่ยชอบไปเกาะมันเหลือเกิน พวกนิวรณ์ พวกอกุศลต่างๆเนี่ย เรานี่เกาะแน่นมากเลย เกาะกันมาเป็นเพื่อนซีมากันตั้งแต่แต่เกิดแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยพอมันเจอความรู้สึกติดลบเนี่ย เรามักจะไหลมัน <laughs> ทรมาน มันโหยอยากจะออกจังเลย แล้วก็แบบ เออ ทำไมมันแก้นิวรณ์ไม่ได้ มันจะยิ่งจิตเรามันจะยิ่งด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 ิ่งลงไปนะครับ จะเป็น เป็นปัญหา ถ้าเราเจอรู้สึก ถ้า ถ้าเราเจอความรู้สึกติดลบแบบนี้ครับ โห วันนี้นั่งไม่ดีเลย ใช่ไหม เมื่อวานนั่งไม่ดีเลย ถ้าวันนี้มาเจออีก โห วันนี้ไม่ work ละ ถอยออกก่อนครับ ถอยออกก่อนไป ทำนู่นทำนี่ให้จิตใจสบาย ให้จิตใจแบบใจมันฟูก่อน ไม่ต้องเครียด ไม่ทำนู่นทำนี่ ไปกินน้ำ ไปเที่ยว ไปทำอะไรก็ได้ครับ ทางโลกครับ ให้เราอะรู้สึก โอเคก่อน ไม่เครียด ไม่ ให้ มันฟื้นฟูจิตใจให้มันไปรีเซ็ตก่อนครับ ไม่งั้นแบบโหมันนั่งไม่ได้ เพราะ เพราะว่าสติเรายังไม่ดีขนาดนั้น นะครับ แต่ถ้าเฮ้ยเรานั่งได้ดี ผมเมื่อวานนั่งได้ดี วันนี้เฮ้ยความรู้สึกคล้ายๆกันเลย โอเค ลุยต่อ เอ้ยความรู้สึกดีจังเลย โอ้โหชอบ รู้สึกต่อเนื่องเรื่อยๆ นั่งเพลินๆยาวเลย โอ้โห รู้สึกแล้วก็มีสติตลอดเวลา เยี่ยม อย่างเงี้ย เนี่ยให้มันได้แบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่แบบว่า บางคน บางคนเนี่ยไปไปนะเข้าไปนั่งดูนิมิต เอ่อ เขาไปนั่งหลับครับ พูดง่ายๆ เข้าไปแล้วก็บอกว่า ผมชอบดูนิมิตครับ ใช่ไหม ก็เข้าไปแล้วก็นั่งหลับเลยครับ แล้วก็ฝัน แล้วก็เข้าไปนั่งฝันอยู่ในนั้นครับ ไม่เกิดประโยชน์ครับ มันไม่ใช่กุศล เราฝึกสมาธิเพื่อที่จะขัดเกลาจิตใจละอกุศล แล้วก็เจริญกุศล อย่าเข้าไป นั่งหลับก็คือถีนมิทะ ตกภวังค์ อันเนี้ยมันก็เหมือนกับถ้าจะอย่างนั้นก็คือนอนดีกว่า ใช่ไหมครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเค สรุปทบทวนอีกทีนะครับ ให้เรา วิเคราะห์แยกแยะนะครับ ส- สติตั้งมั่นนะแน่นอนอยู่แล้ว ให้เราวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ว่า ความรู้สึกหรือสภาวะที่เราเจอเป็นติดบวกหรือติดลบ โดยการสำรวจ หรือ ใช้ความให้ให้จิตเราเราครับรู้สึกณขณะนั้นๆครับว่ามันเรารู้สึกยังไง รู้สึกดีหรือไม่ดีนะครับ เอาแค่ง่ายๆครับ บวกกับลบดีไม่ดี ดีหรือไม่ดี ทีนี้คราวต่อไปเนี่ย เวลาเรานั่งเราจะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้ไม่ดี ให้เรารีบละ อ๋อ ถ้าดีให้เราลุยต่อ นะครับ ไม่งั้น พอเพื่อนๆเนี่ยไม่ ไม่รู้ว่าสามารถอาจจะไม่มีใครอาจจะฝึกเอง บางท่านอาจจะฝึกเอง ไม่รู้ว่าสภาวะนี้เป็นยังไง ไม่อยากหาพี่เลี้ยง ไม่อยากหาครูบาอาจารย์ยุ่งยากวุ่นวายเงี้ยครับ วิธีง่ายๆเลยครับ คือคืออย่างนี้เลยครับ สำรวจสภาวะ นะครับ แล้วก็จะเราก็เอาไปต่อยอดฝึกต่อไปเรื่อยๆ อันไหนดีเราก็ลุยต่อ อันไหนไม่ดีเราก็แก้พยายามแก้ไป นะครับ แล้วก็ ฝากเรื่องของวินัยในการฝึก แล้วก็ การทบทวนนะครับ ทบทวนสภาวะด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่านั่งทิ้ง นั่งทิ้งเหมือน อี พี ที่แล้วที่พูดแบบว่านั่งแล้วทิ้ง นั่งเสร็จอ้อนาฬิกาปลุกจบ แล้วก็ไป นั่งเสร็จนาฬิกาปลุกจบ ไปทำทำอย่างอื่น ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ไม่เกิดประโยชน์ เราต้องพัฒนาจิต ฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวเอง รู้จักสภาวะ รู้จักจิตของตัวเองนะครับ ส่วนอกุศลกองต่างๆนะครับ เอ่อ โทสะโมหะ กามราคะ เอ่ออะไรโลภะ ริษยาหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวไปเรียนเอา เดี๋ยวเรียนเอาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวไปเรียนเอาข้างหน้า เดี๋ยวมีสอนอยู่นะครับ พวกลักษณะของพวกนี้ เพราะยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวมีสอนแปลนิมิตนะครับ แปลนิมิต เอ่อ ถ้าพูดง่ายก็แปลฝัน อ่ะ แปลฝันแล้วกัน ฝันนั่นก็เป็นนิมิตอย่างหนึ่งสามารถแปลได้นะครับ เราสามารถรู้อนาคตล่วงหน้าได้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ก็ยังไงก็ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับ ฝึกสมาธิ ให้ได้สติตั้งมั่น สติวิเคราะห์ แยกแยะสติระลึกนะครับ อย่างน้อยอยากให้ได้สักประมาณอารมณ์ ฌานหนึ่งนะครับ รูปฌานที่หนึ่งนะครับ แล้วการต่อยอดไปกับการฝึกสิ่งต่างๆ ในอนาคตมันจะง่ายขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YuraVerse ด้วยนะครับ มีติชมคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ใต้ล่างคลิปเลยครับ เต็มที่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมพบเจอ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ